สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากจากข้อเขียนสั้นๆ ของท่านอโศกะนะครับ ว่าด้วยเรื่องจิตเชื่อง
ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดนะคะ จิตที่ฝึกแล้วเหมือนสัตว์ที่เชื่อง
ใช่ครับ การเปรียบเทียบกับช้าง ม้า วัว ควาย หรือหมาเนี่ย มันทำให้เรา เอ๊ะ อยากรู้เลยว่ามันเป็นยังไง ในเอกสารที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็จะพาไปดูเลยว่าไอ้สภาวะจิตเชื่องเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วพอจิตเชื่องแล้วเนี่ยมันเกิดผลอะไรตามมาบ้าง
ค่ะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยทำความเข้าใจกันไปทีละประเด็นนะคะ
ครับผม การที่จิตจะเชื่องได้เนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ เป้าหมายของการฝึกคืออะไรกัน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ข้อเขียนนี้ชี้ไว้นะคะ พอจิตเชื่องแล้วเนี่ย จะไปถึงระดับที่เรียกว่า อ่านตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากว่ามันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญเป็นอันดับแรกเลย
ครับ สภาวะ อ่านตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น ฟังดูเหมือนต้องรู้จักตัวเองแบบ ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ มันคือการเข้าใจตัวเองแบบไหนกันแน่ครับ
ถ้าดูจากเนื้อหาในข้อเขียนเลยนะคะ สภาวะนี้คือการมีสติตัวรู้ที่แบบว่าชัดเจนมากๆค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่แค่รู้ตัวผิวเผิน แต่เป็นการตระหนักรู้สภาวะข้างในของตัวเองจริงๆ ณ ขณะนั้นๆเลย อ่านตัวออกก็คือ รู้ทันอารมณ์ ความคิด หรือสภาวะจิตที่กำลังเป็นอยู่ตอนนั้น
รู้ทันเลย
ใช่ค่ะ ส่วนบอกตัวได้คือสามารถระบุได้ สื่อสารสภาวะนั้นออกมาได้ อาจจะบอกกับตัวเอง หรือถ้าจำเป็นก็บอกคนอื่นได้ และที่สำคัญมากๆ คือใช้ตัวเป็น
ใช้ตัวเป็น
ค่ะ คือสามารถควบคุมกำกับหรือนำพาตัวเอง ไปในทางที่ถูกที่ควรได้ ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์หรือความคิดมันลากไปเรื่อยเปื่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีอำนาจเหนือตัวเองจริง
ใช่ค่ะ นี่แหละคือรากฐานของจิตที่เรียกว่าเชื่องแล้วจริง ๆ
ๆ พอเข้าใจภาพรวมตรงนี้แล้วเนี่ย ข้อเขียนก็ชี้ผลลัพธ์ที่จะตามมาเลยนะครับ เป็นข้อๆเลย เริ่มจากข้อแรกที่ว่า นิวรณ์5จะสงบระงับ
ใช่ค่ะ นิวรณ์5เนี่ยก็เหมือนเป็นอุปสรรคหลักๆ เลยนะคะ ที่ขวางกั้นจิตไม่ให้สงบ
พวกกิเลสหยาบๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็จะมีกามฉันทะ คือความพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส พยาบาท คือความคิดร้ายไม่พอใจ ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหดหู่ อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย
ครับผม
การที่สิ่งนี้เหล่านี้สงบระงับลงไปก็หมายความว่า จิตมันเริ่มปลอดโปร่งขึ้น ไม่ขุ่นมัวไม่ว้าวุ่นไปกับสิ่งเร้าง่าย
เหมือนเมฆหมอกมันจางลง
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ จิตจะเริ่มนิ่ง เริ่มตั้งหลักได้ ไม่แกว่งไปมาง่าย ๆ สอดคล้องกับคำว่าเชื่อง คือไม่โดนกิเลสพวกนี้ลากไปได้ง่าย ๆ แล้ว
พอจิตเริ่มใสโปร่งขึ้นแล้ว ขั้นต่อไปที่ข้อเขียนบอกคือ จิตจะตั้งมั่นควรแก่งานคำว่าควรแก่งานในบริบทนี้มันยังไงนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ จุดนี้น่าสนใจนะคะ พออุปสรรคเริ่มคลายตัวลง จิตก็จะพัฒนาคุณภาพอีกด้านคือความตั้งมั่น หรือสมาธิ
อ่าฮะ สมาธิ
ในทางจิตวิญญาณ
อ๋อ งานภายใน
ใช่ค่ะ เช่น พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา การพิจารณาธรรม หรือการปฏิบัติขั้นสูงๆขึ้นไป เหมือนเครื่องมือที่รับคมแล้วปรับจูนอย่างดีแล้วพร้อมใช้งานได้เต็มที่
เหมือนเตรียมเครื่องมือให้พร้อม
ค่ะ ซึ่งมันก็โยงกลับไปที่สภาวะใช้ตัวเป็นที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือจิตมีคุณภาพพร้อมใช้ในระดับที่ลึกขึ้น ทีนี้ข้อ 3 พูดถึงการทำงานร่วมกันของหลายอย่างเลย ความเพียรเผากิเลส ปัญญาสัมปชัญญะ สติจะรวมรู้อยู่ที่ปัจจุบันอารมณ์ ดูเหมือนเครื่องจักรหลายส่วนทำงานพร้อมกันเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ จะเห็นว่านี่คือสภาวะที่เหมือนเครื่องยนต์หลักของการปฏิบัติธรรมทำงานพร้อมกันเลย
เครื่องยนต์หลัก
คือความเพียรวิริยะที่จะละชั่วทำดี ปัญญาที่รู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชัญญะ ว่ากำลังทำอะไรรู้สึกอะไรอยู่ และสติคือความระลึกรู้ในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าณปัจจุบัน
ทั้ง 3 ตัวนี้
ใช่ค่ะสามส่วนนี้ไม่ได้แยกกันทำงาน แต่รวมรู้อยู่ที่ปัจจุบันขณะจริงๆ
อือฮึ
ไม่หลุดไปอดีต ไม่กังวลเรื่องอนาคต คือเป็นการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเครื่องมือปฏิบัติที่ครบ
เป็นปัจจุบันขณะจริง
ค่ะ นี่เป็นคุณสมบัติที่ชัดเจนมากของจิตที่เชื่องและควรแก่งานแล้วจริง ๆ
ประเด็นถัดมานี่ ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลย ข้อ 4 ที่บอกว่า จิตจะเข้าถึงสภาวะอนัตตา หยุดความสังขาร คิด นึกปรุงแต่งไปได้ชั่วคราว
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมาก
การที่จิตจะหยุดคิดหยุดปรุงแต่งได้เนี่ยแม้จะแค่ชั่วคราวก็ตาม มันเป็นประสบการณ์แบบไหนครับ
การเข้าถึงอนัตตาหรือการเห็นสภาวะที่ไม่มีตัวตนจริง ๆ กับการที่สังขารคือกระบวนการคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ ของจิตเนี่ย มันหยุดทำงานลงไปชั่วคราว
เน้นว่าชั่วคราว ใช่ค่ะ ตามที่ข้อเขียนบอกเลยมันเป็นสภาวะที่แบบว่าจิตได้พักจริง ๆ ค่ะ จากการทำงานหนัก ที่ปกติมันสร้างเรื่องราว สร้างความคิด ความเห็น ตัดสินนู่นนี่แทบตลอดเวลา
เหมือนเครื่องจักรได้หยุดพัก
ใช่เลยค่ะ นึกภาพตามนั้นเลย พอมันหยุดจิตจะสงบ ว่าง แล้วก็เบาลงมากๆเลย
อือหือ
นี่เป็นผลโดยตรงเลยนะคะ จากการที่ฝึกมาจนมีกำลังของความสงบสมถะและความตั้งมั่นสมาธิมากขึ้น
ครับผม
และคำว่าชั่วคราวตัวนี้ก็สำคัญนะคะ มันบอกว่านี่ยังไม่ใช่สภาวะถาวรในขั้นนี้นะ แต่มันเหมือนการได้ชิมลาง
ได้ลองสัมผัส
ค่ะ ได้เข้าถึงภาวะที่สูงขึ้นเป็นครั้งคราว ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อว่า แล้วการหยุดพักชั่วคราวแบบนี้มันมีความหมายยังไง หรือมันจะนำไปสู่อะไรต่อ
ครับ พอจิตได้ลองสัมผัสความสงบจากการหยุดปรุงแต่งชั่วคราวแล้ว ข้อสุดท้ายข้อ 5 ก็พูดถึงการพัฒนาที่สูงขึ้นไปอีกคือ โพชฌงค์7จะเลื่อนระดับ
ค่ะ โพชฌงค์7
มีการไล่เรียงองค์ประกอบ 7 อย่างเลย สติ ธัมมวิจัยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา การเลื่อนระดับนี้มันสะท้อนพัฒนาการยังไงบ้างครับ
โพชฌงค์7หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เนี่ยนะคะ เปรียบเหมือนบันได7ขั้นเลยค่ะ ที่แสดงถึงพัฒนาการของจิตที่ฝึกมาดีแล้ว
บันได 7 ขั้น
ค่ะ เริ่มจากฐาน 3 ขั้นแรก คือ 1. สติความระลึกรู้ 2. ธัมมวิจัยะ ปัญญาที่สอดส่องแยกแยะธรรม 3. วิริยะความเพียรต่อเนื่อง 3 อย่างนี้เป็นเหมือนกลุ่มพลังขับเคลื่อนพื้นฐานก่อน
ครับ
พอมีกำลังพอแล้ว จิตก็จะเลื่อนระดับขึ้นไปสู่สภาวะที่สูงขึ้น คือ 4. ปีติความอิ่มเอิบใจ 5. ปัสสัทธิความสงบเย็นกายใจ 6. สมาธิความตั้งมั่นแน่วแน่
อืม
และสุดท้ายขั้นที่ 7 คืออุเบกขาความวางเฉยเป็นกลางต่ออารมณ์ทั้งปวง ค่ะ การที่ข้อเขียนบอกว่าเลื่อนระดับก็คือ จิตจะพัฒนาคุณภาพเหล่านี้ขึ้นไปตามลำดับ จากความตื่นรู้พื้นฐาน ไปสู่ความสุข ความสงบความมั่นคง จนถึงจุดสูงสุดในชุดนี้คืออุเบกขาที่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นความวางเฉยด้วยปัญญานะคะ ไม่ใช่เฉยเมยแบบไม่รู้อะไร
ครับ วางเฉยแบบรู้
ใช่ค่ะ และเมื่ออุเบกขาในโพชฌงค์นี้มีกำลังเต็มที่แล้ว ก็จะนำไปสู่สภาวะที่เป็นเหมือนยอดเขาสูงสุดในขั้นนี้เลย นั่นคือสังขารุเปกขาญาณ
โอ้โห ฟังดูสังขารุเปกขาญาณนี้เป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะข้อเขียนเน้นเลยว่าต้องสำรวมพลังสะสมพลังที่จุดนี้
ใช่ค่ะ
มันคือการเตรียมตัวเพื่ออะไรกันแน่ครับ ภาพรวมตรงนี้คืออะไรครับ
ใช่เลยค่ะ สังขารุเปกขาญาณนี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญจริง ๆ เป็นญาณหรือปัญญาที่มองเห็นความจริงของสิ่งปรุงแต่งสังขาร ทั้งหมดว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน
เห็นตามจริง
ค่ะ แล้วก็เกิดความวางเฉยต่อมันได้จริง ๆ ไม่ยินดียินร้าย ไม่โดนมันลากไป ข้อเขียนเปรียบเหมือนเป็นฐานทัพเลยนะคะ
ฐานทัพ
ที่ต้องสำรวมพลัง สะสมพลังให้เข้มแข็งที่สุด เพื่อเป้าหมายสำคัญ คือการทำให้องค์ประกอบของทางหลุดพ้น หรืออริยมรรคมีองค์ 8 เนี่ยมาประชุมพร้อมกันอย่างทรงพลังและจุดนี้
อ๋อ รวมพลังมรรค
ค่ะ ที่เรียกว่ามรรคสมังคี พลังที่รวมตัวกันนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้เกิดการกระโดดข้ามโคตร
ข้านโคตร
ใช่ค่ะ คือการก้าวกระโดดจากสภาวะของคนธรรมดา ปุถุชน ไปสู่ความเป็นผู้ประเสริฐขั้นแรก คืออริยชนโสดาบันได้สำเร็จ
ครับผม
และข้อเขียนยังบอกอีกว่า ฐานสังขารุเปกขาญาณนี้ยังเป็นจุดรวมพลังสำคัญสำหรับการข้ามโคตรในระดับที่สูงขึ้นไปอีกจนถึงพระอรหันต์เลย
คือต้องกลับมาที่ฐานนี้ตลอด
ค่ะ ต้องกลับมาตั้งหลักรวมพลังที่นี่เสมอในแต่ละขั้นค่ะ
เป็นกระบวนการที่อธิบายไว้ชัดเจนเป็นระบบมากๆเลยนะครับ ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเลย และท่านอโศกะท่านได้ข้อสรุปที่น่าทึ่งพวกนี้มาได้ยังไงครับ มีบอกที่มาไว้ไหมครับ
มีระบุไว้ชัดเจนค่ะ ตรงตอนท้าย ซึ่งก็น่าสนใจมากๆ ข้อเขียนยืนยันว่าผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้มาจากการคิดเอาเองหรือแค่อ่านตำรา
ไม่ได้คิดเอง
ค่ะ แต่เกิดจากการลงมือพิสูจน์ ทดลอง ค้นคว้าวิจารณ์ วิจัยทำธรรมุวิจัยสัมโพชงค์
โอ้โห ครบเลย
ใช่ค่ะคำว่าธรรมวิจัยสัมโพชงค์ก็คือการใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญธรรม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโพชฌงค์ที่เราคุยกันไป
ครับ
นอกจากนั้นยังบอกว่าเกิดจากการปฏิบัติตามหลักการสำคัญคืออริยสัจ4และสติปัฏฐาน 4 อย่างเอาจริงเอาจังและต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ 1 ปี
มีระยะเวลาบอกด้วย
ค่ะ นี่แสดงให้เห็นแนวทางที่เน้นการปฏิบัติจริง ควบคู่ไปกับการตรวจสอบผลด้วยปัญญาของตัวเอง เป็นเหมือนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางจิตเลยก็ว่าได้นะคะ
ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตจริง ๆ ครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปหัวใจสำคัญจากข้อเขียนของท่านอโศกะ เรื่องจิตเชื่องนี่ ได้ว่ามันคือสภาวะจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี อย่างเข้มข้น
ค่ะ
จนเกิดความสงบ ตั้งมั่น รู้เท่าทันตัวเอง และก็สามารถบังคับควบคุมได้ เหมือนสัตว์ที่เชื่องแล้วจริง ๆ
ใช่ค่ะ ควบคุมได้ใช้เป็น
ซึ่งผลที่ตามมาก็เป็นรูปธรรมมากๆ ตั้งแต่หลุดจากนิวรณ์มีจิตที่พร้อมใช้งานทางปัญญา มีสติปัญญาสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบัน
อือฮึ
เข้าถึงความว่างจากการปรุงแต่งได้ชั่วคราว พัฒนาโพชฌงค์แล้วก็ไปถึงฐานพลังสำคัญอย่างสังขารุเปกขาญาณ
ค่ะ เพื่อเตรียมข้ามโคตร
เพื่อก้าวกระโดดสู่ความเป็นอริยชนนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อเขียนนี้ให้ภาพการเดินทางภายในที่ค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมาก แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความเอาจริงเอาจังและต่อเนื่อง
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่อาจจะ ชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้นะคะ ก็คือ ประเด็นเรื่องอ่านตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็นที่เราพูดถึงตอนแรกสุดเลย
ครับ
ว่ามันเป็นแค่จุดสตาร์ทหรือว่าเป็นทักษะที่ต้องฝึกให้คมชัดขึ้นไปเรื่อยๆ ตลอดทาง
น่าคิดครับ
หรืออีกมุมหนึ่งการกระโดดข้ามโคตรที่ว่าเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ปึ้งฉับพลันณจุดที่พลังถึงขีดสุดจริง ๆ หรือว่าเป็นผลของการบ่มเพาะพลังที่ค่อยๆ สะสมมานาน
อืม เป็นฉับพลันหรือสะสมมา
ๆ ค่ะ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้มีแค่ด้านเดียวก็ได้นะคะ และนี่อาจจะเป็นคำถามที่เราอาจจะต้องไปค้นหาคำตอบด้วยการศึกษาหรือลงมือปฏิบัติเองต่อไปตามแนวทางที่ท่านอโศกะได้ชี้แนะไว้นั่นเองค่ะ
ครับผม เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆ ให้กลับไปขบคิดกันต่อได้เลยครับ